พาพาเสลพาพาเชนเลพาวาตุสาสมาการนอนราคานุสาปเวะตาวาวุาทั้งสมาที่นี้จิตมานิปันตะสิกขาปัทานิสีเลนะสุขจริงยันติสีเลนะโมขะสัมปทาส มิผุดจิันติสตธสรมสีลังวิโสทิยิบิปติปติภายักษัตภัณฑสัมปติติทิยาสัพพุทคเวนาสายยักษ์ิตังตูทะมังครังวิปติปติภายักษัตภัณฑสัมปติติทิยาสัพพะยะเวนาสายยักษ์ิตังตูทะมังครัง วิปติปติภาหายัพพะสัมปติสิทธิยาสัภโรควินาสายปาร,รตยิตังรูทะมังคระงะริตโวนะเมตังสะเมตาภะทนตนอาอวิเคนตจิตตาบริตังพัะนันโต ดัพเค迦เมเจโรเปเกเลเซการาตเตจันตลิเขววมาเนเฮเประเทดคภาเมตาโรวนาคาเนเขหวทุมเฮเขเตอุมมาจายันตุเทวชารัธารเวสเมยาคาคันทัพนาคาย เดชทันตาสันติเกียร์ังมเนิวะราวดะนางสาเทวเมสุนันตัวธรรมสวาณากาโรอายามพระทันต์ตัธรรมสวาณากาโรอายามพระทันต์

Bye. <laughs> जता काल I know I. I'm in a I'm <laughs> beside เนีพันธิตีราญาตายมปฏิยปวิธรรมิสังเกระธนามัเนต i see the yellow white eyes on the end अग्वाद बाद थाद दियाद Yeah <laughs> Aya yatidapan tuan bhagavat tuan sangwakasang kau sampitidapan tuan bhagavat tuan sangwakasang kau ya อย่างนั้นสอห่องสามกตัวมงคนไม่ไม่ให้พ่อกับแม่สอนสอกฝ่าแต่เติมก่อนได้ห้ส้ยยาโต้

คุณพ่อคุณแม่นะครับของเจ้าเป单单่าเนาะคุณย like ่าคุณย่าไหนย่าย่าคุณย่าชูพรมันนั่งอย่างนั้นไม่ได้ครับทำให้ไม่ได้เท่านั้นยังขอ่าติพ่อคุณแม่อยู่ข้างหลังบ่าวสาวนะครับพวกเขาได้ไหมไม่ได้อะไรเลยวยราบบังนะคุณพ่อคุณแม่ต้องอยู่สูงกว่าเจ้าเป่าอ่ะคือสูงกว่านะ ต้องแบบประมาณนี้ครับยืนไว้อย่างนี้ได้ไหมยืนไดนยืนได้มยืนได้ครับแต่ว่าพอสาวนั่งได้ยืนไ้หะใช่ครับเดี๋ยวนะเสาวนั่งหันหน้าหนยเดี๋ยวหันาเดี๋ยวจะขยับว่ามันอะไรคุณพ่อคุณแม่ข้างหลังด้ครับอ่าโอเคคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างหลังเลยครับได้ครับได้ครับยากแม่ทำางครับคุณแม่อันนี้คุณแม่หับบจับจับด้วยกัน อ๋อจังภาพหน่อยเด้อเดี mm ๋ยวไม่ได้ล mm ูก hmm. นั่ลูกเอาละมดแล้วได้แล้ว้เออโอเคโอเค้งตแล้วก็แบอย่างี้ ว่าแม่มาจังทีเดีว่น้ามนต์ให้ที่มือแล้วกสาเพราะว่าแต่งหน้าไปแล้วมันจะดนงเลือดระดันี้เลยครับนะคุณน้าขายของนาเชยอนโตอาพุ่มม่ยอมอุลเล่สังเก my